สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของระบบสมาชิกกันนะครับ ซึ่งระบบสมาชิกนะครับ มีการเซตค่ายังไงบ้างนะครับ แล้วก็ต้องเริ่มต้นที่ไหนนะครับ มีสมาชิกหลายท่านเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับผม แต่วันนี้ผมจะเอา ในส่วนของตัวพื้นฐานมาพูดก่อนนะครับผม แล้วก็ การเจาะลึกเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกัน อีกทีคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับตัวระบบสมาชิกก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเราจะต้องทำ อะไรบ้างนะครับผม ในส่วนแรกก็คือ 1 เราต้องสร้างฟอร์มก่อนนะครับ ฟอร์ม ในการรับสมัครสมาชิกนั่นเอง 2 เราจะต้องสร้าง หน้าล็อกอินให้กับสมาชิกของเรานะครับผม ส่วนที่3นะครับก็คือในส่วนของแท็ก ของ ที่ปรึกษาธุรกิจก็คือการสร้างแท็กนะครับ ที่ปรึกษาธุรกิจนะครับ ที่จะเปลี่ยนไปตาม ID ของแต่ละคนนั่นเองนะครับ แล้วก็ ส่วนอื่นๆนะครับ อีกเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นพวก จดหมายตอบกลับนั่นเอง จดหมายตอบกลับเนี่ยจะแก้หรือไม่แก้ก็ได้ แต่ว่า default เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ถ้าเกิดอยากจะแก้ก็สามารถเข้าไปแก้ได้นะครับผม ซึ่งจดหมายตอบกลับก็จะมีอยู่2ตัวก็คือจดหมายที่จะส่งให้กับ Webmaster และ ในส่วนของผู้แนะนำ อีกฉบับหนึ่งจะเป็นส่วนของคนสมัครนั่นเองนะครับผม โอเค เบื้องต้นนะครับ เรามาเริ่มกันในส่วนของตัวฟอร์มรับสมัครสมาชิกก่อนละกันนะครับผม ในส่วนของเมนูพื้นฐานที่ระบบ มีไว้ให้นะครับ จะเริ่มตั้งแต่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเมนูตัวหนึ่งเขียนบอกว่า Regis ตรงนี้นะครับผม ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ หน้านี้นะครับจะเป็นฟอร์มที่ระบบมีไว้ให้ ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสมัคร ผ่านฟอร์มตัวนี้นะครับ ข้อมูลก็จะถูกเก็บในส่วนของ Database ให้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอา ID เนี่ยไป slash ทำเป็น เว็บขยายงานได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้รายละเอียดที่มากกว่านี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นแบบย่อก็คือมีเฉพาะส่วนที่สำคัญเท่านั้น อย่างเช่นชื่อ นามสกุล เบอร์โทร อีเมล ไลน์ แค่นั้นเพื่อให้ ในส่วนของผู้แนะนำเนี่ยได้ติดต่อได้นะครับ สะดวกนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ฟอร์มที่มี ลักษณะที่มี ข้อมูลละเอียดกว่านี้นะครับ เราก็ต้องไปเลือกนะครับ ไปเลือกสร้างอีกที่หนึ่งนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ เข้าไปกลับไปที่ระบบ Webmaster นะครับ ระบบหลังบ้านนะครับผม ไปที่ข้อ 4 นะครับ บทความไปที่ข้อ 4.1 เลือกบทความนะครับ เห็นได้ว่าจะมี content อยู่นะครับผม content ที่ 1 กับ 2 เนี่ยจะเป็นแบบฟอร์มในการสมัครสมาชิก ซึ่งตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น default ที่ระบบเลือกไว้ให้ ส่วนข้อที่2เนี่ยก็จะเป็นแบบละเอียดที่เราพูดถึงแล้วเราก็กำลังจะสร้างมันนะครับผม ส่วน content อื่นๆเนี่ยจะเป็นในส่วนของฟอร์ม Contact Us นะครับ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้พูดถึงตรงนี้นะครับ ก็จะข้ามไปนะครับผม โอเค ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะใช้ฟอร์มที่มีความละเอียดนะครับ เราก็ใช้ฟอร์มนี้นะครับ ข้อ 2 Register to Base 2 Register to Base 2 นั่นเองนะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นคล้ายๆกับแบบนี้นะครับ มีรายละเอียดเยอะขึ้นอย่างเช่นที่อยู่นะครับ พวกเบอร์บัญชีนะครับ เลขที่บัญชีอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้วิธีสร้างทำไงก็คลิกที่ content นี่เลยนะครับผม จะเห็นได้ว่าก็จะมีฟอร์มแบบนี้มากขึ้นกว่าตัวที่เป็นแบบย่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะแก้ฟอร์มนะครับ จะเพิ่มตัวช่องกรอกเนี่ยเข้าไปเพิ่มหรือต้องการที่จะแก้ไขนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเจาะลึกกันตรงนี้นะครับผมวันนี้เอาแค่วิธีการสร้างเพื่อใช้ให้ได้ก่อนนะครับผม นี้ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเปลี่ยนชื่อหน้าครับผมเปลี่ยนชื่อหน้าตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา ต้องการให้มันมาแทนหน้านี้เลยนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ถ้าคลิกตรงนี้ก็ให้มันมาแทนตรงนี้เลยเนี่ย เราก็แค่ก๊อปชื่อตรงนี้ไปนะครับก๊อปชื่อไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปแทนตรงนี้แค่นั้นเอง แล้วก็ทำการบันทึก ให้ขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ แก้ไขเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ลองไปดูว่า หน้าตาของตัวฟอร์มเปลี่ยนไปอย่างเนี่ย ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วตามที่เราต้องการ ดังนั้นเวลาที่เราต้องการให้มีสมาชิกมาสมัคร เราก็แค่ ให้เขาเข้ามาที่หน้านี้ หรือทำเป็น เขาเรียกว่าเป็นแบนเนอร์นะครับ ลิงก์จากหน้าแรกนะครับ ลิงก์ไปบอกว่า สมัครสมาชิกรับสิทธิพิเศษ คลิกที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ให้ลิงก์ไปหน้านี้นะครับผม เขาก็สามารถสมัครได้แล้วนะครับผม นี่พอสมัครนะครับ สมัครเสร็จนะครับ สมัครเสร็จเนี่ย รายชื่อของเราจะไปอยู่ที่ไหน รายชื่อของสมาชิกของเราจะไปอยู่ที่ไหนนะครับอันดับแรกจะมาอยู่ที่ปุ่มนี้ก่อนนะครับ ปุ่มนี้ก็คือรายชื่อสมาชิกใหม่ รายชื่อสมาชิกใหม่ตรงนี้นะครับ ก็จะมี webmaster เท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถกด Active ได้นะครับ พอกด Active เสร็จ รายชื่อถึงจะเข้าไปอยู่ในรายชื่อผู้สมัครก็คือเป็นสมาชิกแล้วเรียบร้อย ตัวทีครับ ก็คือจะเข้ามาอยู่ในรายชื่อของสมาชิกนะครับ ไม่ใช่รายชื่อผู้สมัครจะเข้ามาสู่รายชื่อของสมาชิกตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ารายชื่อเป็นสมาชิกแล้วนะครับ ก็จะสามารถที่จะใช้เว็บขยายงานได้เลยนะครับผม ในส่วนของระบบนี้นะครับ คนที่เป็นผู้แนะนำเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะ Active ได้เหมือนกันนะครับ Active ผ่านตัวอีเมลนะครับ Active ผ่านตัวอีเมลนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตข้าม ปีกย่อยไปก่อนแล้วกันนะครับผม ทีนี้ นะครับ ในส่วนของหน้าล็อกอินนะครับ เมื่อเรามี สมาชิกแล้วนะครับ สมาชิกเขาก็จะต้องเข้ามาล็อกอิน เพื่อที่จะแก้ไขข้อมูลส่วนตัวของเขานะครับ เพิ่มรูปภาพของเขาอะไรประมาณนี้นะครับ หน้าล็อกอินสร้างยังไงนะครับผม อันดับแรกก็ไปที่ ระบบหลังบ้านก่อนนะครับ ไปที่ข้อ 8 นะครับ 8.1 ระบบสมาชิกนะครับผม แล้วก็ไปที่แก้ไขฟอร์มนะครับ จะมีตัวหนึ่งเขียนบอกว่าฟอร์มล็อกอินสมาชิกตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่แก้ไขอะไรนะครับผม ไม่แก้ไขเป็นภาษาไทยอะไรพวกนี้นะครับ ไม่แก้นะครับ ก็ทำการบันทึกไปได้เลยนะครับผม แบบนี้นะครับ เป็นการ set up ระบบนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำลิงก์เชื่อมไปที่ ในส่วนของ หน้าล็อกอินเมื่อสักครู่นะครับผม แต่วิธีการนะครับ จะไม่ได้เชื่อมไปที่หน้านั้นโดยตรงนะครับผม เดี๋ยวดูวิธีการนะครับ สมมติว่าผมจะเพิ่มเมนูเข้าไปเพื่อเชื่อมเข้าไปที่ สมาชิกล็อกอินนะครับ ผมก็จะเพิ่มเมนูนะครับ แล้วก็แก้ไข ในช่อง URL นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้ไปในส่วนของ สมาชิกล็อกอินนะครับผม จะให้ พิมพ์ นะครับ 1 3 ตัวอย่างนี้นะครับ slash แล้วก็ 1 3 ตัวแบบนี้ลงไปนะครับผม ส่วนตรง title ตรงนี้เราก็พิมพ์ไปอาจจะเป็น member zone นะครับ Member zone หรือสมาชิกล็อกอินหรือ อะไรก็แล้วแต่ ประมาณนี้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ apply นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลนะครับผม กดอัปเดตครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยเราก็จะได้ตรงนี้มาแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ตัวเมนูตรงนี้มาแล้วนะครับ เราก็ลองคลิกดูก็จะไปในส่วนของ หน้าล็อกอินแล้วนะครับ สมาชิกของเราก็สามารถที่จะมาล็อกอินตรงนี้ได้นะครับผม หลังจากที่ล็อกอินแล้วจะไปเจออะไรบ้างนะครับ หลังจากที่ล็อกอินแล้วเราจะมาเจอตรงนี้นะครับผม ระบบสมาชิก แก้ไขฟอร์มแล้วก็จะไปเจอหน้า home ของสมาชิกนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะแก้ไขหน้า home ของสมาชิกนะครับ คือหน้าแรกของสมาชิกนะครับ ก็เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเข้ามาก็จะเจอแบบนี้นะครับผม ก็สามารถที่จะเปลี่ยนข้อความนะครับ เปลี่ยน ได้นะครับผม แต่จุดที่เราห้ามเปลี่ยนก็คือตรงนี้นะครับผม ไม่ใช่ห้ามเปลี่ยนหรอกนะครับ พยายามอย่าไปลบมันนะครับ พยายามเหลือไว้นะครับไอ้ที่เป็นปีกาแล้วก็มีวาข้างล่างข้างในมันเนี่ยนะครับ ตัวนี้ ส่วนอื่นเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้หัวข้อตัวหนังสือ อาจจะเห็นได้ว่ามันจะมีข้อความแล้วก็